สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนัดพามากิน อาหารทะเลเนาะพี่น้องเนาะซีฟู้ดค่ะปูเนื้อเนาะค่ะพี่น้อง ยายไปซื้อรองเท้าเนาะค่ะไปซื้อรองเท้าใส่เฮ็ดงานพี่น้องที่ยายลื่นเขาให้ไปซื้อรองเท้าที่สำหรับที่บ่ลื่นบ่หยังเนาะค่ะเนาะยายสั่งก็เขาให้ไปลองรองเท้าค่ะ คือเลยแวะไปร้านไทยพี่น้องข้าวสารเมิดเนาะค่ะกับน้ำปลาพี่น้อง ไปได้ปูพอดีจ้าพี่น้องปูเขาจะมาส่งใหม่ๆพี่น้องจัดซะเลยค่ะ ปูเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ยายก็เลยจัดมาแพ็คหนึ่งเนาะค่ะกำอย่างเงี้ยนะพี่น้องเนาะก็เดินยายนะกับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าฝากพี่ๆน้องๆไว้ยั่วอกความใจในเด้อค่ะมาค่ะเด้อ มาค่ะมากินปูน้ำยายนะพี่น้อง นั่นที่ปีหนเนาะค่ะเนาะพี่น้องจัดให้เจ้าของซะเลยเห็นงานกับเมยเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ ยายก็ใส่ปลาร้าเนาะพี่น้องมันจะนัวเนาะค่ะเนาะ ตามใส่หลัก ผักซี่ค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง <laughs> ลงมือเลยค่ะบ่เบาหลายย้ายห้างพี่น้องเรียกน้ำย่อยค่ะ น้ำบักตุ้มพี่น้อง ล้างมือมาแล้วล่ะค่ะพี่น้องจัดกามมันก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนื้อมันสิหลายบ่ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆน้องย่ายนาพี่น้องจ้า เนื้อล้วนๆเลยพี่น้อง น่าแซ่บผักก็มีนั่งเลือดค่ะ ทุบเลยดิพี่น้อง วันนี้ก่อน พี่น้อง มาค่ะมาน้ำจิ้ม ซีฟู้ดยั่วๆน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ผักนั่งเลิศ ปูเนื้อพี่น้องปูเนื้อ หนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่จะกินอย่างน้อยนะพี่น้องเนาะ สดดีพี่น้อง ไปพอเขาจ่อมาสดๆพอดีจ้ะ กินเหลาค่ะพี่น้องกินเหลามือนี่เหลา <laughs> กินแต่ผักปลาอะไรนะพี่น้องเนาะ เนื้อหวานดีค่ะพี่น้องมันสดเนาะค่ะเนาะยายก็เลยจัดซะเลยค่ะ ปูเนื้อพี่น้อง ปีหนึ่งสิกินอยู่ดอกเทื่อหนึ่งค่ะ เขาเจ้าบ่ได้มาเป็นตัวเขาเจ้าตัดเป็นชิ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ น้ำย่อยพี่น้อง <laughs> สดดีค่ะ พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ เรียกน้ำย่อยจักหน่อยพี่น้อง กินปูคักนี่ ผักนั่งเลย มันกล้ามนะพี่น้อง ข้าวเมดพี่น้องข้าวสารเนาะค่ะ ได้ไปซื้อข้าวพี่น้องครับ กับน้ำปลากับซีอิ๊วขาวเนาะพี่น้องเนาะขาดบ่ได้ กินยากเด้อพี่น้อง เสียย่างกินหมดจานมันก็สิเหงาเนาะพี่น้องเนาะ ยายกินสาค่ะ ทุบแตกหลายบัวพี่น้อง สากกระเบือทุบเลยกามันพี่น้อง โอ้ยแสบแสบพี่น้องเนื้อหวานหวาน มันสดพี่น้องมันสด ปูสดบนมันสดพี่น้อง สิใส่เวลานางแหนโดนอยู่พี่น้อง นางแหนปู <laughs> โอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องเลย เรียกน้ำย่อยเล็กน้อยเนาะค่ะ น้ำบักตูมพี่น้อง ย่านัดสิฝากไว้สักนิดเด้อจ้า ใส่เวลากินโดนอยู่พี่น้องส่วนสิแค่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าคลิปนี้ย่านัดก็ฝากไว้สักนิดเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้ย่านัดด้วยนะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ